ในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้จะมีโชคลาภเข้ามาบ้างไหมนะ 1-2 สัปดาห์นี้นะคะ โชคลาภโชคลาภ นักเสี่ยงโชคทั้งหลาย ดูสิ <laughs> โอ้ย โอ้ย มาในรูปแบบอื่นนะคุณ มาในรูปแบบของการ support จากครอบครัว มาในรูปแบบของ ได้เที่ยว ได้เดินทาง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะเจ็ดดาบคืออะไร อ๋อ บางคนบางท่านที่จะแอบทำอะไร ทำไมต้องแอบอ่ะ มีคนวางแผนแบบ จะไปเซอร์ไพรส์ใคร จะเดินทางไปไหนเนี่ย จะสำเร็จด้วย มันเป็นโชคลาภยังไงอ่ะ เป็นโชคอย่างหนึ่งแอบหนีเที่ยวสำเร็จเงี้ยหรอ เอ้ย หนีแฟนเที่ยวระวังโดนจับได้นะ